สวัสดีค่ะ ทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะ เข้ามาเล่นในช่องของ Wake Up by Sand Oracle นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีใหม่นี้เนาะ เป็นปี 2568 ค่ะ ซึ่งทรายก็มีรูป 3 รูปมาให้เลือกด้วยกันนะคะ รูปแรกเนี่ยจะเป็นเค้กสตรอเบอรี่สามเหลี่ยมนะ รูปที่ 2 ค่ะก็คือเค้กสีฟ้า แล้วก็รูปที่ 3 นะคะ เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ ด้านบนเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ลูกเล็กด้านล่างด้วย ก็ให้ทุกคนนะคะเรียกมา1หน้าไพ่นะคะ 1 กอง 1 รูป แล้วก็ว่าไป <laughs> เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปฟังกองที่ตัวเองเลือกกันเลยค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เลือกกองที่1นะคะ ก็คือเค้กสามเหลี่ยม เค้กสตรอเบอรี่เนาะ ก็เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ว่าข่าวดีที่จะได้รับตอนต้นปีของปี 2568 เนี่ย ของคนที่เข้ามาเลือกนี้นะคะ คือเรื่องอะไร ซึ่งทรายจะใช้สำรับนี้นะคะ เป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ อ่านแบบ Oracle แบบที่ทรายถนัดในการทำนาย เดี๋ยวขอดู 5 ใบก่อนเลยค่ะ คนที่เลือกกองนี้ ข่าวดีคืออะไรนะคะ โอเค ใบแรกเลยค่ะ ว้าว คือการรู้จักตัวเองนะ เป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าเป็นการเริ่มค้นหาตัวเอง เริ่มค้นหาตัวตนของตัวเองแล้วว่าเหมือนตัวเองชอบอะไรกันแน่นะคะ เหมือนที่ผ่านมาเหมือนได้รับความรู้สึกว่าเราละเลยต่อตัวเองไปนะคะ ก็เหมือนเริ่มกลับมาค้นหาตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ใบที่2นะคะ ไพ่เขาก็บอกว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นความอุดมสมบูรณ์สังเกตว่าผู้ชายคนนี้นะ เขามีอาหารเต็มโต๊ะเลย แล้วก็มีคนกำลังจะมาเสิร์ฟอีกนะคะ มันคือความอุดมสมบูรณ์ที่มันเหลือกินเหลือใช้ขนาดนั้นเลยนะคะ เมื่อเหลือกินเหลือใช้แล้วเนี่ย ก็รู้จักเผื่อแผ่เนาะต่อบุคคลคนอื่นน่ะก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกเนาะ ก็โหเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1เนาะ เหลือกินเหลือใช้ค่ะ รู้จักตัวเอง เหลือกินเหลือใช้ มั่งมี มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้เลยนะไพ่ใบต่อไปค่ะ ไพ่ก็อยากจะบอกว่า คุณน่ะเป็นคนที่เก่ง นะคะ สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ทำอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งจริงๆนะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบความรู้นะคะ ความสามารถ สังเกตว่าผู้ชายคนนี้สามารถทรงตัวอยู่บนเหรียญได้นะคะ หมายความว่าไม่ว่าคุณจะ เจออุปสรรคอะไรต่างๆนะ คุณสามารถผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ ด้วย Infinity ด้านบนตรงนี้นะคะ Infinity ด้านบนตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่า คุณน่ะไม่รู้จักย่อท้อ ต่ออุปสรรค มันอาจจะมีเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ก็กลับมาเริ่มใหม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนเก่ง นะ เราไม่ย่อท้อนะคะ ดีมากเลยนะ นะคะ ขอปิดหน่อยเนาะ เพราะว่า โป๊นะคะ นิดนึง ไพ่ใบนี้นะคะ ก็หมายความว่าคุณมีความสุข มีความสุขสมหวัง นะ ไม่ว่าจะขออะไรนะคะ จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขามองดูคุณอยู่ นะคะ ไม่ว่าคุณจะขอร้องอะไรเหนื่อยแค่ไหนนะคะ จักรวาลเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งคุณ มองดูคุณอยู่เสมอ นะคะ คุณลองขออธิษฐานต่อ อะไรที่เป็นความเชื่อของคุณก็ได้นะ แล้วก็ลองดูนะคะว่า สิ่งที่คุณขอเนี่ยจักรวาลจะให้ไหม แต่การให้ของจักรวาลก็คือเขาจะไม่ได้ให้อะไรที่ เกินกำลังของเรานะคะ หรือว่าเกินพลังของเรา อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ว่าสิ่งสุดท้ายเนี่ยไพ่ใบนี้ อยากจะบอกว่า เขามองคุณดูอยู่ห่างๆเสมอนะคะ ขอให้คุณมีความสุข นะ ดูจากผู้หญิงคนนี้ เทน้ำลงบนพื้นนะคะ ท่ามกลางหมู่ดาว ท่ามกลางท้องฟ้า คือมันเป็นอะไรที่มีความสุข ความสงบ ได้ฟีลอารมณ์นั้นนะคะ ขอปิดนิดนึง แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของสำรับนี้นะคะ เขาก็อยากจะบอกว่า ให้คุณน่ะทุ่มเทกับสิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณได้เลย ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องการเงินอะไรก็ต่างๆนะคะ เขาบอกว่า ให้คุณทุ่มเทแล้วลงมือทำ นะคะ อย่าหยุดที่จะทำ เพราะว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่คุณได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ ด้วยไพ่ใบแรกก็บอกแล้วว่าเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องได้เริ่มต้นการค้นหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของตัวคุณเองนะคะ บางคนอาจจะมาทำออนไลน์ก็ได้นะ ใบแรกเนี่ย มาทำออนไลน์เพิ่มนะคะ เพราะว่าถ้าทำหรือค้นหาตัวตนเองได้เนี่ย ใบนี้ความมั่งคั่งความสมบูรณ์อ่ะมันมาถึงคุณแน่ๆนะคะ เขามาเสิร์ฟให้ถึงคุณแล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเริ่มลงมือทำ เนาะ เริ่มลงมือทำนะคะ เนี่ยทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน ใบนี้เขาก็มา confirm แล้วว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ คุณจะต้องมีความสุขในการทำนะคะ เราอย่าทำด้วยความแบบ ความอยากมาก หรือว่า เห็นคนอื่นทำอะไรก็ทำตามนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวตนเราเนาะ ทำอะไรก็ได้ค่ะที่มันมีความสุข ของตัวเราเองนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายของสำรับนี้เขาก็บอกว่า ให้คุณทุ่มเทไปเลย แล้วเดี๋ยวจะได้ผลลัพธ์ กลับมา โอเคนะ ต่อไปนะคะทรายจะใช้ไพ่Oracle ชุดนี้นะคะ เป็นการบอกว่า ข่าวดีที่จะได้รับตอนต้นปีนะคะ ไพ่ Oracle สำหรับนี้เนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรบ้างสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ ทรายขอสัก3ใบละกัน เห็นไหม มันโอ้โห พอพูดถึงเรื่องงานเห็นไหม เขาบอกว่าให้ทำงานที่ถนัด เป็นตัวของตัวเองนะคะ งานอะไรเราต้องค้นหาก่อนนะว่าเราชอบอะไรแล้วเรามีความสุขกับอะไรที่ทำนะคะ เนี่ยเขาบอกว่างานที่ถนัด คุณจะได้เริ่มต้น ทำงานที่เราถนัดหรือบางคนทำอยู่แล้วอย่างเงี้ย มันคือทางที่ใช่แล้วนะคะสำหรับคนที่แบบเจอแล้วว่าตัวเองชอบอะไร แต่อย่าหยุดทำนะคะอย่าหยุดทำใบที่2ค่ะ เนี่ย บางคนอาจจะถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องมีการร่วมหุ้นร่วมส่วนหรือว่ามี การทำร่วมกันกับเพื่อนนะคะ ก็ให้ตกลงกันให้ดีมีการเซ็นสัญญาเอกสารกันให้ครบ นะ เพราะว่าเห็นไหมผู้ชายเขาถือเอกสารอยู่นะคะ มันเป็นการตกลงปรงใจกันร่วมมือกันทำ นะอาจจะทำกับแฟนอาจจะทำกับคนรักก็ได้ นะคะ แต่ว่าขอให้มีตกลงสัญญาเป็นเอกสารนะคะ ไปสุดท้ายค่ะ ข่าวดีที่จะได้รับตอนต้นปี ไม่แน่นะ บางคนเนี่ยอาจจะได้รับมรดก ส่งต่อมานะคะ จากธุรกิจของที่บ้านของ พี่น้องหรือ อะไรก็ไม่รู้ หรือบางคนอาจจะได้รับมรดกตกทอด ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องงานไม่ใช่เรื่องอะไรเลย แต่อยู่ดีอาจจะได้รับมรดกขึ้นมา ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้รับการสานต่อจากการทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง นะ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนอาจจะต้องแบบดิ้นรนเอง แต่บางคนก็อาจจะเป็น จุดสำคัญของชีวิตก็ได้ที่จะได้รับมรดกหรือว่าได้รับช่วงต่อในการทำอะไร ต่างๆโอเคค่ะ สำหรับ การทำนายคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตามช่อง Wake Up by Sand Oracle ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทรายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ ก็คือเค้กสีฟ้านั่นเอง สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวทรายขอ รบกวนเพื่อนๆนะ ที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของทรายเอาไว้ด้วยนะ Wake Up by Sand Oracle นะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะ ข่าวดีที่จะได้รับตอนต้นปี 2568 ของเพื่อนๆที่เลือกกองนี้คือเรื่องอะไรบ้างคะ ขอให้ไพ่สำรับนี้เปิดมา 5 ใบนะ ข่าวดีนะคะ ของคนที่เลือกกองนี้ ต้องเป็นข่าวดีมากแน่ๆเลย รู้สึกแบบนั้น ว้าว ใบแรก อุ้ย ใบแรกก็รู้สึกแบบ รู้สึกฟีลลิ่งมันดี <laughs> รู้สึกแบบว่าได้รับ ของจากคนที่เราชอบ คนที่เรารัก เหมือนได้รู้ความรู้สึกของกันและกันเกิดขึ้น อุ๊ย มาเป็นเรื่องความรักเฉยเลย ได้รับ ความรู้สึกของกันและกันน่ะ เหมือนได้เริ่มเปิด เห็นไหมคะ ประตูด้านหลังเปิด เริ่มแง้มๆเปิดแล้ว เหมือนต่างฝ่ายต่างเริ่มรู้ ใจของกันและกัน แล้วก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น มันมาในฟีลของความรักแบบนั้นนะคะ อุ๊ย ความรัก คนโสดเนี่ยอาจจะ เจอคนที่แอบชอบแอบรักอยู่นะ ส่วนคนที่ คุยกันอยู่เนี่ยอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ โอเค ส่วนใบที่2 ไม่รู้จะชัดยังไงละ The Lover ขึ้น <laughs> ก็เป็นไพ่แห่งความรักนั่นเองนะคะ เป็นไพ่แห่งความรักของโชคชะตาของคนสองคนที่จะต้องได้มารักได้มาพบเจอกัน อุ๊ย ไม่แน่นะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ย อาจจะเจอ คู่ก็ได้นะ หรือแบบคนที่ยังอยู่ในชีวิตเราอ่ะ คนที่คุยหรือคนที่แบบ คิดว่าต้องเป็นคนนี้แน่ๆเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาขึ้นเร็วมากเลยนะคะ โชคชะตาเริ่มแบบบอกแล้วว่าคนนี้แหละ คนนี้แหละ ประมาณนั้น ไพ่ใบที่3นะคะ เป็นผู้ชายที่ เหมือนเขา ตาไม่ค่อยดีตาบอดเนี้ยเนาะ แล้วก็ ไม้คลำทางนะคะ ก็หมายความว่า เดินต่อไปนะ อย่าหยุดนะคะ ถึงแม้ว่าแบบ เราจะปิดตาก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า ชีวิตมันก็ยังต้องเดินต่อไปเนาะ เดินต่อไปเรื่องอะไร เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนะคะ โอ้ ได้ไพ่ใบเดียวกับกองแรกเลย ก็คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอะค่ะ ก็ขอให้แบบเราทำสุดตัว ทุ่มสุดตัวไปเลยนะคะ เดินต่อไป ก้าวต่อไป จริงๆแล้วอ่ะทางอ่ะมันมีนะ แต่ว่า สำหรับบางคนเนี่ยเลือกที่จะปิดตาเอาเอง ถ้าเราปิดตาเราจะมองไม่เห็นนะจริงๆ เราจะต้องแบบเปิดตาเปิดใจ เนี่ย เปิดตาเปิดใจเปิดอะไรหน่อยนะคะ ไพ่เขาขึ้นมาสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ เนี่ย ให้ เขาเรียกว่าลองเสี่ยงเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องเนี้ย ทรายมองว่าไพ่เขาบอกว่า ให้ลอง ทุ่มเทลงไปนะคะ ทุ่มความรักอะไรลงไปสำหรับเป็นเรื่องของความรักเนาะ ก็ให้ลองค่ะ ให้ลองทำลองเสี่ยงดูนะคะ ใบสุดท้าย เนี่ย คือคนที่คุยอยู่ นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่เนี่ย เขาก็รออยู่นะ เขารออยู่ นะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้อยู่ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ เหมือนความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ ในช่วงต้นปี สำหรับใครที่โสด ทรายก็บอกได้เลยว่า เดี๋ยวจะมีมาแน่ๆแหละ ขอแค่ให้เราอะ เปิดใจหน่อยนะคะ เปิดใจหน่อยทางนะมีให้เดิน แต่ว่าให้เราเปิดใจนิดนึง เนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวทรายจะขอใช้ไพ่ Oracle สำหรับนี้ นะ พี่เสือ ของเรานะคะ บอกหน่อยว่าคนที่เลือกกองนี้เนี่ย ข่าวดีที่จะได้รับตอนต้นปีของปี 2568 เนี่ย คือเรื่องอะไร 3 ใบนะคะ ผู้หวังดีมีมาแน่ๆ ผู้หวังดีนะคะ ใบที่2 ผู้ชายใจดี โอ้ย ใบที่3นะคะ กองนี้ความรักล้วนๆ <laughs> กองนี้ความรักล้วนๆเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าข่าวดีอะไร แต่ว่ามันเหมือนแบบ ถ้าถามว่ามีเรื่องอื่นไหม ก็มีค่ะ อาจจะมีแบบ คนมาทำดีกับเรา หรือคนที่แบบทำดี ให้สิ่งดีๆกับเราอ่ะ หรือบางคนอาจจะมีการแนะนำก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบคนที่อยากมีคู่เนี่ยนะ ก็จะมีคนที่ แนะนำอาจจะนี่เพื่อนของเราอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มีคนแนะนำให้ แล้วก็ถ้าจะเจอคู่เจอคนคุย ก็จะเป็นคนที่จิตใจดีนะ ช่วยเหลือเรานะคะ มาช่วยเหลือเรา แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่เรานึกไม่ถึงคาดไม่ถึงเลยก็ได้ หรือบางคนที่แบบว่าคนนี้แหละฉันชอบเขาอยู่ก็อยู่ดีๆเขาก็อาจจะมาชอบเรากลับก็ได้นะ โดยที่อาจจะมีผู้หวังดีคนนี้ผู้หวังดีคนนี้เลยนะคะ มาช่วยอาจจะเป็นแบบตัวกลางเนาะที่แบบมาช่วยเจรจาให้ นะคะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคำทำนายเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ก็คือเค้กช็อกโกแลตแล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้านบน แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้านล่างด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยทรายขอ เพื่อนๆที่มาเล่นคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของทรายไว้นะ ช่อง Wake Up by Sand Oracle นะคะ ก็เป็น ช่องที่เอาไว้ เล่น Pick a Card แล้วก็ Random นะคะ ก็ ฝากกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญต่อๆไปนะคะ ต่อมานะคะ เรามารับฟัง คำทำนายได้เลยค่ะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะขอเปิด 5 ใบนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้ข่าวดีที่จะได้รับตอนต้นปีนะคะ ของคนที่มาเลือก ไพ่ เค้ก ที่ 3 เนาะ ใบแรกค่ะ ว้าว ใบแรกก็ดีเลยนะคะ ใบแรกเนี่ยทรายรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่ มันเป็นเขาวงกต แต่มันมีเหมือนเป้าหมายอะค่ะ เหมือนคนที่เลือกกองนี้เหมือนยังงงๆหลงๆกับทิศทางของชีวิตของตัวเอง หรือว่าเป้าหมายของตัวเอง ยังไม่ค่อยรู้ว่า จะตัดสินใจยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยหรือว่าจะมีโชคชะตาที่ทำให้เราแบบบอกได้ว่า สิ่งนี้แหละ คือสิ่งที่ คุณควรจะทำ นะคะ ก็เริ่มเขาเรียกว่า เดี๋ยวไม่ทรายไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรมาจัดสรรให้ของ คนที่เลือกกองนี้นะว่า จะมีอะไรมาบอก สุดท้ายแล้วเราก็ต้อง เดินไปทางนั้น อย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งงงเนาะเพราะว่าเขาวงกตขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ก็คือ เป็นประตูบานเล็กมีกำแพงเนี่ย คือซึ่งมันสอดคล้องกับใบแรกมากๆเลย ก็คือเหมือนเรายังหลงเรายังงงอยู่นะคะ เราไม่รู้ว่าแบบเราจะไปทางไหนนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็จะเข้าประตู แต่ว่าประตูนี้มันมีกำแพงที่สูงมากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าประตูก็ได้ถูกไหม เพราะว่าเขาตัวใหญ่นะคะ เขาสามารถที่จะ ข้ามกำแพงหรือว่ามองเข้าไปในกำแพงได้เลย แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะแบบ สงสัยแล้วก็ลังเลว่าเราจะเข้าประตูได้ไหมนะคะ ซึ่งทรายบอกเลยว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวมันมีทางอื่นๆให้ เนาะมันมีทางอื่นๆให้กับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยวจะมี ตัวช่วยมาให้ ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะแบบว่าโดนบีบบังคับให้ต้องเลือกทางนี้แหละนะคะ บางคนก็อาจจะมี ไกด์ เขาเรียกว่าไกด์สะกิดสะกิดนิดนึงนะคะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ไม่แน่ใจอ่ะ คือ เขาส่งข้อมูลมานะ แต่ว่า อธิบายยากอ่ะ มันเป็นคำศัพท์ที่ เป็นภาษามนุษย์ยากอ่ะ เหมือน นั่นแหละนะ <laughs> อ่ะ ใบที่4นะคะ ข่าวดี ข่าวดีคือ ครอบครัวที่แสนอบอุ่น ว้าว มีความรัก ความสมบูรณ์ในชีวิตคู่มากขึ้น อบอุ่นใจอ่ะ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน แล้วมันเป็นบ้านที่มีแต่ความรัก ไม่แน่นะคะ บางทีอ่ะ คนที่อยู่ห่างไกลเนี่ย อาจจะกลับมาหาเราก็ได้ หรืออาจจะพลิกกัน เราอาจจะได้กลับไปหาคนที่เรารัก ก็ได้นะคะ มันเป็นมูดอารมณ์แบบนั้น ข่าวดีนะคะ ก็สำหรับอาการป่วยหรือว่าบางคนเรื่องของสุขภาพเนาะ นะคะ ก็จะมีในเรื่องของได้รับการรักษา บางคนอาจจะรักษาไม่ตรงโรคอยู่นะคะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะได้รับการรักษาอย่างถูกชนิด ถูกโรค ก็เดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าได้รับการรักษาแล้ว เพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ข่าวดีใบสุดท้ายนะคะ ได้รับการอวยพร ได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ หรือว่าของแต่ละคน นะคะ เขาจะให้แล้ว เขารู้แล้วว่า เราลำบาก ขนาดไหนนะคะ เราอดทนขนาดไหน เขาจะมาอวยพรให้เราเจอแต่สิ่งดีๆ นะคะ ผู้หญิงคนนี้หน้าตามีเมตตามาก มีเมตตา มีความรักให้ นะคะ เขาไม่ได้ทอดทิ้งนะคะ เขาอยู่ตลอด เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมเขาไปนะคะ บางคนเนี่ยก็ไม่เคยร้องขอหรือว่าบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอะช่วยเราหน่อยนะคะ แต่เราไปขอแบบขอข้างนอกอะ หมายถึงว่าไปขอเราไปเดินสายขอที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะ แต่บางทีอะเราอาจจะลืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเรา ที่เขาอยู่กับเราแล้วตลอด ซึ่งบางคนก็ ไม่เหมือนกัน นะคะ อันนี้ใช้วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะสำหรับทรายเนี่ยทรายจะเป็น higher self ก็คือจิตวิญญาณของตัวเราเอง แต่ว่าเป็นจิตวิญญาณขั้นสูงนะคะ ที่เขาอยู่กับเราตลอด ก็บอกแค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับข่าวดีนะคะ เขาอวยพรให้ค่ะ เขามาช่วย เพียงแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะต้องบอก หรือว่าบอกเขาว่าช่วยด้านนี้หน่อย ช่วยอันนี้หน่อยนะคะ เขาก็จะทำให้ ถ้าไม่บอกเขาก็ไม่ทำให้นะ เพราะว่าเขาจะไม่ก้าวก่าย นะคะ โอเค อ่ะ ต่อไปทรายจะใช้สำรับนี้นะคะ พี่เสือ ในการที่จะมาบอกว่าข่าวดีที่จะได้รับตอนต้นปีของปี 2568 ของคนที่เลือกกองนี้เนี่ย คือเรื่องอะไรนะคะ ขอ3ใบ ข่าวดี ข่าวดี ต้องเป็นข่าวดี ได้รับสิ่งที่รอคอย ใครรออะไรอยู่ ใครขออะไรไว้ กำลังจะได้รับแล้วนะคะ ไม่รู้แหละ อาจจะขออาชีพ ของาน ขอเงิน ขอความรัก นะคะ ก็จะได้รับสิ่งที่รอคอย เผยแพร่นะคะ บางคนอาจจะแบบ ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือบางคนอาจจะทำออนไลน์แล้วมันยัง ไม่ค่อยแบบประสบความสำเร็จนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าเรากำลังจะได้รับสิ่งที่เรารอคอยแล้ว ไม่ว่าจะบ้านจะรถ หรือว่า งานออนไลน์ที่ทำอยู่ ก็จะ ดังเด่นยิ่งขึ้นนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายพี่เจ๋ออยากจะบอกว่า ว้าว เห็นไหม มัน สอดคล้องกันนะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือมาช่วยอ่ะ มันเหมือนแบบ ถึงเวลาของคุณแล้วอ่ะ ตอนนี้มันถึงเวลาของคุณแล้วที่จะเฉิดฉายอ่ะ ถึงเวลาของคุณแล้วที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องร่วมมือร่วมใจกันมาช่วยเหลือคุณ นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะเป็นใครนะคะ เขาช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ เขารวมพลังกัน ที่จะส่งมอบพลังให้กับคุณ แล้วก็ปกป้องคุณ เนาะ อันนี้คือข่าวดีของคนที่เลือกกองที่3นะคะ ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทรายนะคะ ขอบคุณค่ะ